ทุกคนในที่สุดนะคะ เราก็ได้วีซ่าถูกประเภทแล้วนะทุกคน แล้วก็มาต้อนรับกับฤดูใบไม้ผลิแล้วก็มีdaffodil สวยๆ อย่างนี้นะทุกคน เราดีใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาตามชมคลิปกันนะคะ ขอใช้ห้องหน่อยนะครับน้องบ่าวครับขอใช้ห้องหน่อยนะครับ สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Thai Lemongrass ค่ะ วันนี้นะคะเรามีเรื่องน่ายินดีสำหรับเรามาแชร์กับทุกคนนะคะ ก็คือเราได้รับวีซ่าแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เราได้วีซ่าถูกประเภทแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการที่เราเรียกร้องสิทธิ์ของเรานะคะ ก็คือได้วีซ่าติดตามรอบ2ใน route 5 ปีกลับคืนมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์กับทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ journey นี้บ้างนะคะ แล้วก็เราทำอะไรกับ journey นี้บ้างนะคะ ก็ถ้าทุกคนที่เห็นคลิปเราก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยบอกทุกคนหรือว่าเคยแชร์กับทุกคนนะคะว่าเราเนี่ยค่ะถูกปฏิเสธวีซ่าแล้วก็เราได้รับวีซ่าในเวลาเดียวกันนะคะ คือในวันเดียวกันก็คือวันที่ 23 ธันวาคมนะคะ เราได้อีเมลปฏิเสธวีซ่ามา แล้วก็เราได้อีกอีเมลหนึ่งเป็นอีเมลที่ 2 บอกว่าเราได้วีซ่าติดตามรอบ 2 นะคะ แต่ว่าเป็น route 10 ปีนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่เป็น route ที่เราต้องการ แล้วก็เป็น route ที่เราสมัครไปนะคะ ก็เราทำยังไงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์กับทุกคนในคลิปนี้ค่ะ เรายื่นไปในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2002 นะคะ แล้วก็เราได้รับผลวีซ่าวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2022 เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราได้ผิดประเภทนะคะ เราได้route 10 ปีมานะคะ เรารอวีซ่านานมากเลยค่ะ ก็คือแบบนานกว่าคนอื่น สิ่งที่เราเห็นก็คือคนที่สมัครวีซ่าติดตามรอบ 2 ประเภทเดียวกับเรานะคะ เขาได้รับวีซ่ากันหมดแล้ว คือคนที่สมัครหลังหรือสมัครก่อนเขาก็ได้กันหมดแล้วเนาะ เหลือแต่เราคนเดียวที่เรายังไม่ได้ เราก็เลยแบบว่าใจแป้วนะ ในขั้นแรกนะคะที่เราทำก็คือเราพยายามติดต่อ Home Office พยายามจะหาความช่วยเหลือจาก Citizen Advice นะคะ แล้วก็เราก็ขอความช่วยเหลือจาก MP นะคะที่เราอยู่เนาะ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่มีความเคลื่อนไหว ไม่ได้รับอะไรนอกจากว่าเราต้องรอแค่นั้นเนาะ ตามที่เราศึกษามานะคะ เรามี 2 ทางที่จะขอ ให้ Home Office เนี่ยค่ะ เขาช่วยพิจารณาใหม่เนาะวิธีแรกนะคะที่เราจะทำได้ก็คือ administrative review นะคะ
วิธีนี้นะคะก็จะเป็นวิธีที่หลายๆ คนรู้จักกันนะคะ ตามข้อมูลในเว็บไซต์ของ Home Office นะคะ เขาบอกว่าเราจะสามารถทำ administrative review ได้ เขาจะบอกอยู่ในจดหมายที่เขาส่งที่ Home Office ส่งมาบอกเรานะคะ ว่าเราได้รับวีซ่าหรือไม่ได้รับวีซ่านะคะ จากย่อหน้านี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูอีกย่อหน้าหนึ่งนะคะ ที่ Home Office ระบุไว้นะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะทุกคน เขาก็จะบอกว่า ถ้าแอปพลิเคชันของเรานะคะ ถูกปฏิเสธ แล้วก็อยากจะ ให้ Home Office เนี่ยค่ะ review decision ก็คือ เราสามารถทำได้แต่ต้องทำภายใน 14 วัน หลังจากที่ได้รับ ผลจาก Home Office นะคะ แล้วก็ที่ เยอะไปกว่านั้นก็คือเราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอีก 80 ปอนด์นะจ๊ะทุกคน นี่คือสิ่งที่เราต้องทำเนาะ แล้วก็อีกย่อหน้าหนึ่งนะคะที่เรา ได้ความรู้เพิ่มนะคะ ก็คือตอนแรกเราคิดว่าเราไม่สามารถทำ administrative review ได้ เพราะว่าผลวีซ่าของเราเป็นผล positive เนาะแต่เขาระบุไว้อีกย่อหน้านี้นะคะ บอกว่าถ้าเกิดเราไม่ happy กับ decision นะ เราก็สามารถจะขอทำ administrative review ได้ทุกคน เหตุผลที่เราไม่เลือกทำ administrative review นะคะ เนื่องจากว่ามันใช้เวลาอย่างน้อย 6 เดือนถึงจะได้รับผล ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนอีกแล้วนะ
ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดี ตอนแรกเราคิดว่ามันมีแค่วิธีนี้อย่างเดียวนะคะ จนสุดท้ายเราพยายามหาข้อมูลหาทนายนะคะ เราก็เลย ติดต่อทนายไปนะคะทุกคน แล้วก็คราวนี้ค่ะ เราก็เลยคุยกับทนายว่าเคสของเราเป็นยังไง เราก็ให้รายละเอียดทนายไปนะคะ แค่มาแชร์กับทุกคนตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่า ตัวเราสั่นค่ะ เพราะว่ามันเป็นการรอที่ยาวนานมากเลย แล้วก็เป็นการรอคอยที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเราเลยนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปติดต่อทนาย เราก็ประชุมกับทนาย 2-3 ครั้งนะคะ ก็คือคุยกันในเคสของเราเนาะ แล้วก็ ทนายที่เราติดต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ว่าเราติดต่อกับบริษัทไหน เพราะเราก็ศึกษามาประมาณนึงว่าต้องเป็นทนายที่เราไว้ใจได้ ต้องเป็นทนายที่เขาต้องมี license แล้วก็คราวนี้ค่ะ ก็คุยกับทนาย 2 คนนะคะ ก็ มีการคุยกันในถึงเคสของเรา แล้วก็คือคุยกันถึงในช่วงเวลาที่เราเหลืออยู่นะคะ เพราะว่ามันติด holiday กันไปแบบนานมากเลย จนสุดท้ายนะคะ คุยกันไปคุยกันมาทนายก็ตกลงกับเราว่า เอ๊ะ มันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งเราโชคดีมากเราได้ทนายที่เก่งมาก พอเขาเห็นเคสเราแล้วเขาก็ตัดสินใจเลย เขาบอกว่าไม่เธอไม่ไปกับ administrative review มันจะนานเกินไป ทนายของเรานะคะก็บอกว่าเราควรจะไปกับวิธีที่เขาเรียกว่า PUP นะคะ มันก็คือ Pre-action protocol นะคะ ง่ายๆก็คือตามที่เราเข้าใจนะคะ ก็คือทนายเราอะค่ะจะร่างจดหมายขึ้นมา ซึ่งทนายเขาก็มี power เนาะเขาก็เป็นหนึ่งองค์กรที่ทำให้ Home Office อะค่ะเขาเห็นว่าเราจริงจังกับเคสของเราเนาะก็เลยตกลงกับทนายว่าเราจะไปกับวิธีการนี้นะคะ ก็คือวิธีการที่เขาเรียกว่า PUP นะคะในภาษาทนายนะ ก็คือง่ายๆ วิธีนี้ค่ะ ทนายเขาก็จะร่างเอกสารร่างเป็นจดหมายนะคะ เพื่อจะเขียนไปถึง Home Office เพื่อจะเขาเรียกว่า challenge Home Office นะคะ คือเขียนจดหมายอย่างสุภาพแล้วก็อิงตัวบทกฎหมายเข้าไปนะคะว่าทำไม Home Office ถึงให้เคสเราอยู่ในกลุ่ม 10 ปี ทั้งที่ไม่มีเหตุผลใด ๆ เลยที่เราจะต้องตกอยู่ในกลุ่ม 10 ปีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า Home Office อะค่ะ ได้รับจดหมายนี้แล้วนะคะ ต้องตอบกลับมาภายใน 14 วันนะทุกคนว่าเขาจะทำยังไงกับเคสเราต่อไปนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ ก็คือพอแบบทนายของเราส่งร่างจดหมายของเราไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่ามันคุ้มค่ามากเลยค่ะ ที่เราจ้างทนายนะคะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีความสามารถในการที่จะร่างเอกสารแบบนี้ได้ เนื่องจากว่ามันมีรายละเอียดมันมี legal terms คือง่ายๆ คือทนายเขามีประสบการณ์ แล้วก็เขามีความรู้ว่าเขาจะร่างอะไรเข้าไปในจดหมายของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะทุกคน คือเรามีความรู้สึกว่ามันคุ้มมากเลยค่ะ พอหลังจากที่ทนายเขาร่างจดหมายนะคะ แล้วเขาก็ส่งมาให้เราดูว่าเรา happy กับสิ่งที่เขาร่างหรือเปล่าเนาะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็ส่งไปที่ Home Office แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 14 วัน จน Home Office อะค่ะเขาก็ตอบกลับมาแล้วเขาก็บอกว่าโอเค เขาขอเวลา 3 เดือนที่จะเอาเคสของเราเนี่ยค่ะไปพิจารณาใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะติดต่อเรามาว่าเขาต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติม หรือว่าเขามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเคสของเรานะคะ ทุกคนรออีก 3 เดือนก็คือแบบโอเคอะเรามีความรู้สึกว่าดีกว่ารอ 6 เดือนนะ ก็ในสุดท้ายนะคะ เราก็ได้รับผลแล้วก็ได้รับจดหมายจาก Home Office มาทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ คือดีใจมากทุกคน สุดท้ายนะคะเราก็ได้จดหมายที่อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะคะ Home Office เขาก็ยอมรับนะคะว่ามันเป็น error ที่มาจากของเขานะคะ ซึ่งเขาก็ตัดสินวีซ่าของเราใหม่นะคะ ในที่สุดเราก็ได้route 5 ปีมาอย่างที่เราคาดหวังนะคะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่เขาจะต้องเอาเราไปอยู่ในกลุ่ม 10 ปีได้เลย อย่างเช่นเราทำงาน full time มีเงินสนับสนุนวีซ่าของเราเองนะคะ เราไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการสอบภาษา เนื่องจากว่าเราเรียนจบปโทมาจากที่นี่ เราไม่ได้ใช้ Public Fund นะคะแล้วเราไม่ได้มีอะไรเลยที่จะเป็นเหตุที่จะให้เราอยู่ในกลุ่ม 10 ปีนะคะ โดยทั่วไปนะคะกลุ่ม 10 ปีอย่างที่เราเข้าใจนะ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีเอกสารที่ ที่รัดกุมหรือว่ามีเอกสารไม่พอหรือว่ายังพิสูจรายได้ไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาก็ยังให้โอกาสเราที่จะอยู่ที่นี่นะคะ ที่จะอยู่ที่อังกฤษอยู่กับครอบครัวของเราเนาะก็คือเขายังดีกับเรานะคะ แต่ว่าในเคสของเราค่ะ มันไม่ถูกต้อง เราก็เลยต้องสู้เพื่อที่จะแบบว่าให้สิทธิ์ของเรากลับคืนมานะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่ม 10 ปีอะค่ะ เราต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะ ก็คือนับ 1 ปีใหม่เพื่อจะให้เราอะค่ะอยู่ที่นี่ไปถึง 10 ปีจนกว่าเราจะสมัครสัญชาติได้นะคะ แต่เราไม่ต้องการอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าทุกๆ 2 ปีครึ่งโดยประมาณนะคะ เราต้องจ่ายค่าวีซ่าทุกๆ 2 ปีครึ่งจนกว่าเราถึง 10 ปี ซึ่งมันไม่คุ้มกันเลยอ่ะ มันไม่แฟร์ด้วยนะ เราก็เลย ถ้าเกิดใครที่แบบตกอยู่ในเหตุการณ์เดียวกับเรานะคะ เราขอให้ทุกคนตั้งสติแล้วก็ลองดูว่าเรามีวิธีการอะไรบ้างที่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะ อย่างของเราเนาะเรามีความรู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกมากที่เราไปหาทนาย เพราะว่าเราไม่มีความสามารถในเรื่องของตัวบทกฎหมายนะคะ เขาก็เก่ง แล้วก็เขาก็จัดการได้โดยพลันแล้วก็โดยไวด้วยนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า การที่เราเจอเหตุการณ์แย่ๆอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่แย่ก็จริง แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเราเลยเนาะ แต่ถ้าเรามองอีกแง่นึงนะคะ มันก็อาจจะเป็นโชคร้ายของเรา แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เขาทำเคสของเราที่ Home Office อะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนใหม่ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ยังมีประสบการณ์น้อยเนาะ เหตุการณ์ที่มันเกิดความผิดพลาดอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ แล้วเราก็คิดว่าเราก็ยอมรับตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ให้อภัย Home Office ทุกคน ก็ชีวิตเราจะได้สบายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเครียด แล้วก็คิดถึงเรื่องที่มันผ่านไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็เราขอให้ทุกคนที่สมัครวีซ่าอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าต่อวีซ่ารอบ2นะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างเรานะคะ มันไม่สนุกแล้วก็มันไม่ดีเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า